후아힌 굉장히 좋아해요. 후아힌
จริงๆจริงๆแล้วผมชอบหัวหินเป็นพิเศษฮะ
อืม
네, 그래서 쉴 때 후아힌을 굉장히 많이 가기도 하는데요.
อืม
어, 얼마 전에 또 후아힌에 가서 좀 쉬다 온 것 같아요.
เวลาที่ผมมีเวลาเบรกเวลาพักเนี่ยก็มักจะไปหัวหินแล้วก็อย่างล่าสุดผมก็ได้เดินทางไปพักที่หัวหินด้วยฮะ
อืมเพราะฉะนั้นแล้วเออนอกนอกจากแสดงว่าเป็นคนชอบทะเลหัวหิน
바다를 좋아하신가 봐요?
네, 바다도 굉장히 좋아하고요. 요즘엔 또 산도 좋은데, 어, 태국에 오면 항상 후아힌은 그래도 자주 가는 것 같아요.
จริงๆก็ชอบทะเลฮะแล้วก็ช่วงหลังก็ชอบภูเขาด้วยแต่ว่าเวลาที่มีโอกาสมาเมืองไทยก็อยากจะไปหัวหินนะฮะ
อ่าไปทะเลก่อนไปทะเลก่อนนะครับเรื่องอาหารแล้วครับเอออาหารหกปีที่แล้วจำได้ไหมครับกินอะไรอร่อยสุดเลยในเมืองไทยเด็ก
어, 뭐 팟타이나 나시고랭, 나시고랭. 아, 그래요? 그러면은 뭐가 있죠? 팟타이,
อ่ามีผัดไทย
똠 양꿍 이런 거.
อ่า
네. 똠양꿍을 제가 못 먹다가 이제 조금 그 맛을 알기 시작한 것 같아요.
เออเด็ด
네.
เอ่อน่าจะเป็นผัดไทยฮะแล้วก็ต้มยำกุ้งซึ่งต้มยำกุ้งเนี่ยจริงๆผมทานไม่ค่อยได้
อืม
แต่ว่าตอนนี้เริ่มที่จะเข้าถึงรสชาติของมันได้แล้วฮะ
เออ มาบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินนะครับมาบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันมีแ